สวัสดีค่ะ Paulahway นะคะ ปกติแล้วเนี่ย ช่องของเรานะคะจะเป็นเกี่ยวกับการทำอาหารนะคะ แต่ว่าพอดีว่าช่วงนี้ค่ะ สิ้นปีเราจะต้องเดินทางไปที่สุโขทัยนะคะ เนื่องจากว่าสามีค่ะนะคะ มีงานที่จะต้องซ่อมแซมนะคะ พวกรูปปั้นไดโนเสาร์นะเราก็เลยจะไปช่วยนะคะ ซึ่งเราจะต้องไปอยู่ที่พักที่ไม่มีครัวนะคะ แล้วเราก็จะต้องอยู่ประมาณ หก วันนะคะ ซึ่งจะไม่ได้ทำอาหารเลยนะคะ ดังนั้นคลิป หลังจากนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับที่ Paulahway เนี่ยจะทำแบบว่า ทานอาหารนะคะ มื้อเช้านะคะ อาหารเช้าจากเซเว่นหกวันนะคะ ไปแล้วค่ะ ออกจากบ้านเราแล้วนะคะ จุดหมายปลายทางอยู่ที่สุโขทัยนะคะ ไปอยู่ที่สุโขทัยอยู่ในห้องพักที่ไม่มีครัวนะคะ หกวันเราจะกินอะไรกันบ้างนะคะ ขอให้ติดตามชมไว้ด้วยนะคะ เราที่เซเว่นนะคะ ไปเลย อาหารเช้าของเรานะคะ เช้าแรกที่เซเว่นเราจะเอาอะไรดี อะไรดีเอ่ย รู้แล้วเราอยากกินคัพโจ๊กค่ะ เพราะว่าเวลาอยู่บ้านเราจะไม่ค่อยได้กินใช่ไหมคะ อัพค่ะ นี่นะคะ เอาไม่ออก ออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ เป็นไข่ลวก นี่ค่ะ ไข่ลวกนะคะ คัพโจ๊กคู่กับไข่ลวก ที่คนเขามีเปล่า นี่มันคือซองใหญ่นะเนี่ย อ่าพูดได้ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ไม่ค่อยได้ทานนะคะ ไม่อยู่บ้านไม่ได้ทานค่ะ อยู่บ้านจะมีพวกโกโก้ร้อน กาแฟร้อน เพราะเราไปร้านกาแฟใช่ไหม เออ อ่าพี่ถือของร้อน นี่นะคะ อาหารเช้ามื้อแรกที่เซเว่นของเรานะคะนะเดี๋ยวเราจะกลับไปกินที่ทำไอ้ที่ที่พักของเรานะคะ นี่นะคะ ที่พักของเราก็จะมีที่นั่งข้างๆแบบนี้ เราก็จะมาทานอาหารเช้าตรงนี้นะคะ มีอะไรบ้างเอ่ย นี่นะคะ ของผู้ชายจะเป็นแซนด์วิชนะคะ แล้วก็กาแฟของเราจะเป็นโจ๊ก มีไข่ลวกด้วย นี่ นี่นะคะ อาหารเช้าเราวันนี้ ตอกไข่ นี่ กินกันเลย อยู่บ้านเราไม่ค่อยได้กินเนาะ ออกมา อย่างนี้เราก็เออหาโอกาส ร้อน เราก็ใส่น้ำเท่าขีดที่เขาบอกนะ แต่ดูเหมือนมันจะเยอะไปอ่ะเนี่ย เราคนยังไม่ดี อ๋อ เรายังคนไม่ดี
คนไม่ดีทำงานเป็น
เรียบร้อยแล้วนะคะ อาหารเช้าของเราอิ่มแล้วนะคะ สองคนด้วยราคา หกสิบ บาท โอเค พร้อมไปทำงานแล้วค่ะ นี่นะคะ ที่พักของเรา บรรยากาศดีค่ะ เป็นบ้านพักแบบว่าเรือนไทยนะคะ นี่นะคะ หลังแรกนี่ของเรานะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศดีค่ะเช้านี้นะคะ นี่นะคะ ที่พักเรานะ ที่เรานั่งทานข้าวเช้าเมื่อสักครู่นี้